สวัสดีครับผมครับอยู่กับช่องบ่าวเอ็กบ้านนาครับผม มาดู แม่บ้านกำลังจะทำสวนครับผม กำลังพรวนดินครับผม ทำมาแล้วครับผมสาม หนึ่งสองสามครับผม ฝนก็กำลังไปปล่อยลงมาครับผมฝนกำลังริน ดูครับผม วิธีการทำแปลงผัก อืมฝนตกอีกครับผม ฝนมาอีกแล้วครับผม สุดยอดมากครับผมแม่บ้าน ของแท้ครับผม ดูครับผม นี่แหละครับผม อันนี้ทำอยู่สวนนะครับเด้อ เพราะว่าจะได้กินผักกินอะไรด้วยครับผมปลูกผักไว้กินนี่แหละครับผม ก็จะมีหลายอย่างครับผมผัก ก็รอชม อี พี สองครับผมการปลูกผักของเราเนาะครับเนาะ เอาครับผมร่องสุดท้ายครับผมคราวนี้ ดูครับผม เบ้ย ดูดูดูแม่บ้านกำลัง ทำร่องสุดท้ายครับผม สามร่องมาก็ดูครับผมสวยๆแล้วครับผม อ้าวฝนมาครับผม ฝนมาฝนมาบัดนี้ครับผม โอ้ ฝนมาครับผมฝนมาแล้ว <laughs> เอาครับผมก็ ทำไปเลยครับผม <laughs> โอ้ฝนก็มาได้ได้การครับครับผมฝนนี่ อ่า มาถึงเวลาครับครับผมโอ้แปลงนี้จะใหญ่กว่าเพื่อนนะครับเด้อนี่ ยาวกว่ามูครับผมนี่ เอาครับผม โอ้ผมเข้าร่มแล้วครับผมแม่บ้านยังไม่เข้าเลยครับผม ก็รอปลูกผัก อี พี สองนะครับเนาะ รอชม อี พี สองครับผมการปลูกผัก ว่าเราจะเอาผักอะไรใส่บ้างครับผม โอ้ แปลงง่ายครับครับผม เอาครับผมคลิปนี้ไว้สำหรับก่อนนะครับผมเอาครับผมก็ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับบ่าวเอ็กบ้านนาด้วยครับผม ขอบคุณครับผมที่ติดตามครับ